นะฝรั่งน้อยบ่เคยเห็นกบพี่น้อง อ่ะ three two one กระโดดออกมาเลย ว้าว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นกบฝรั่ง มาดูกบฝรั่งกันได้นะคะ กบสีทองค่ะ อาดัมอาดัมอาดัมเอวริน มาดูกบเร็วๆ ฝรั่งน้อยบ่เคยเห็นกบมาเด้อเร็วๆ
Let's put water
come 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 no อ่ะ come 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 to see กบ พูดสิกบ
Go.
กบ เอวาริน
Go.
เอวารินมา see กบสิลูกเห็นไหมกบ กบสีอะไร
Yellow.
Yellow golden สีทองใช่ไหมคะ
Yes.
อาดัมเรา
Please.
เดี๋ยวมันกระโดดใส่หน้าเธอนะ <laughs> เธอจะเอาน้ำใส่อะเอาน้ำให้กบกิน โอ๊บปุ่นอ่ะ
No! He never does it. He could have done more. I would
โอ้โอ้พอละมั้งพอละมั้งลูกนะมันกระโดดใส่หน้าเธอนั่นน่ะ <laughs> โอ้ปุ่นนะ
What is him?
ฝรั่งน้อยบ่เคยเห็นกบ ไม่ตะโกนเสียงดังเลยอ่ะเอวารินเธอจะทำอะไรกับกบคะ จะจะไปปล่อยไหมอืม
Just put in the more water.
โอ้พูนะ เดี๋ยวมันกระโดดใส่นะ ฝรั่งน้อยไม่เคยเห็นกบค่ะพี่น้อง <laughs> กบฝรั่งมาดูเด้อมาดูกบอังกฤษ <laughs> เออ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 อือฮึพอแล้วมั้งลูกพอแล้วพอแล้วครับ อ่ะ เออพอนะ เดี๋ยว จะเอากบไปปล่อยไหมคะ ไปไหม เอาไปปล่อยกันไหมคะ จับมาให้เด็กหน่อยมึงค่ะ เด็กหน่อยเพิ่นบ่เคยเห็นกบเพิ่นมะ
What's the water name?
เธอรู้ไหมว่ากบกินอะไร ฮะอดัมเธอ
Yum.
<laughs> อ้าวคุณแม่บอกว่าเอาข้าวมาให้กบกิน
It's moving!
<laughs> เธอรู้ไหมว่ากบกินอะไร กบกินอะไรเป็นอาหาร
Fly.
โอเค
He's swimming!
swimming ว่ายน้ำใช่ไหม
Yes.
โอเค
He's actually swimming. I'm just giving him a shower.
โอ้ give shower โอเค ไปเอาข้าวมาให้กบกินไหม ค่อยๆเอาวางนะ พอแล้ว เดี๋ยวกด <laughs> มันกินไหม พอแล้วมั้งน่ะ มันกินข้าวไหมลูก
No.
เอเวลินจะทำอะไรคะ น้องอีฟก็เอาข้าวมาให้กบกินพอแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้ว
Got some more water on him.
อือฮึพอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว
Yes, yes.
จะให้มันว่ายน้ำใช่ไหม
Yes. Don't worry him. You're gonna.
โอ้ปวดนะ
<coughs> He's still swimming.
กบอ้วนมากเลยอ่ะกบกบมันกินแมลงนะกบมันกิน fly นะกบมันกินแมลง
Yeah.
โอ้
No, he's going to he's going to hate us a lot.
อืมเอวารินเอวารินเธอเคยเห็นกบไหม
I think he's swimming. More coming.
โอ้
<laughs>
คุณ อะ
Look at him.
กบมันกินแมลงนะลูกกบมันกิน fly
Yeah!
ฮะ
There's a snail!
โอ้พุ่นอันนี้ก็ snail วะ ลูก
Let's use a snail to put him in there and he can eat it.
โอ้ โอ้พุ่นอ่ะเจ้า snail มาใส่ด้วยใช่ไหม
Yes.
พอแล้ว
I am stop it! That's enough! I want him to go all the way to the top.
อ่าฮะ
<laughs> He's still not climbing up! No, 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 no.
พอแล้วพอแล้ว <laughs> เอเวอรินย่านกบอ่ะกบมันจะกระโดดออกมาแล้วทีนี้ก็ say goodbye เลยนะ
No!
say goodbye กบไปเลยนะ say goodbye กบเลยกบอาบน้ำแล้ว <laughs> ฝรั่งหน่อยอาบน้ำไม่กบซาน
I want some more water.
อดัม โอเคอะ more water อะเดี๋ยวกบมันจะกระโดดออกมาแล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหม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 
I think he's not getting down.
อดัมพอแล้วพอแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันกระโดดออกมาเธอ say goodbye เลยนะ
I said don't use more.
เออ
No!
นี่นี่มันกระโดดออกแล้วทีนี้น่ะมันกระโดดออกแล้วเห็นไหม
It's not, it's still not going off.
อ่าฮะโอ้พอนะฝรั่งหน่อยไม่เคยเห็นกบพี่น้อง
Adam! It's full!
อ่ะ three two one กระโดดออกมาเลยว้าว
Up.
พอแล้วอดัมพอแล้วอดัมพอแล้วพอแล้ว
No! There's some more water on him. Take a picture at the frog now.
โอเคอะเดี๋ยว say goodbye
Goodbye.
เดี๋ยวเขาไปตามหาแม่เขา
I'll, I'll put some water him to, to down his mom.
พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วไม่ต้อง put water แล้วพอแล้วพอแล้ว
Please. Ah, he's moving! Let me do it, okay? How?
โอ้คุณนะมันไปแล้วเหรอนะ
No.
เธอจะใส่น้ำมันทำไมเนี่ยฮะ
I want him to go.
โอ้โอเคอะอ่ะ say bye bye
Bye bye. I will, I will put some more water for you.
<laughs>
Luckily, there's some more water here.
พอแล้วค่ะ
It's over there. Mommy, take a picture. I am that's enough. Yes.
โอ้พุ่นน่ะ ทางโน้นทางโน้นน่ะ จะไปเอาน้ำใส่มันทำไมเนี่ย โอ้พุ่นน่ะ ไปแล้วเห็นไหม
No! Mommy, Mommy, take a picture at the frog. That's amazing.
ไหน
I think that's it. And then that's it. Mommy, that's it.
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
I'm still going to do something.
โอ๊บ
Mommy, that's it.
พอแล้วพอแล้วไปอ่ะเร็ว
Mommy, run.
อาเซอาอาเซ bye bye กบเร็ว
Bye bye.
bye bye กบ
Where he is?